ในป่าลึกที่ห่างไกลจากผู้คน มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับกลุ่มลองของที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายสิบปีก่อน กลุ่มลองของเป็นกลุ่มนักผจญภัยที่ออกตามหาของขลังที่ถูกซ่อนไว้ในป่าแห่งนี้ แต่ไม่มีใครเคยเห็นพวกเขาออกมาอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในป่า และใครก็ตามที่เดินเข้าไปใกล้บริเวณนั้น จะได้ยินเสียงพูดคุย และเสียงหัวเราะของกลุ่มลองของ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อกลุ่มเพื่อนสี่คนได้แก่ ต้อม แพท เกม และมิว ตัดสินใจออกตามหาสมบัติของกลุ่มลองของ พวกเขาเชื่อว่าของขลังนั้นยังคงซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่า และหวังว่าจะเป็นคนที่ค้นพบมันก่อนใคร เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เสียงลมพัดผ่านต้นไม้เหมือนเสียงกระซิบ และบรรยากาศรอบตัวเริ่มหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาพบร่องรอยของค่ายเก่าๆ ที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน แต่สิ่งที่แปลกคือ เต็นท์และอุปกรณ์ต่างๆ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ราวกับมีคนเพิ่งใช้มันเมื่อวานนี้เมื่อค่ำมืด พวกเขาตั้งค่ายพักแรมใกล้กับบริเวณนั้น ต้อมได้ยินเสียงคนเดิน รอบๆค่าย แต่เมื่อออกไปดูก็ไม่พบอะไร ต่อมามิวเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะ และเสียงพูดคุยที่ดังมาจากในป่า เสียงนั้นเหมือนกับมีคนกำลังสนทนากันอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อพวกเขาตามเสียงไปหา ก็ไม่พบใครเลย จนกระทั่งเที่ยงคืน เกมเห็นเงาดำหลายๆเงาเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างต้นไม้ เขาพยายามตะโกนเรียกเพื่อนๆ แต่เสียงของเขาดังเพียงแค่ในหัว เงาดำเหล่านั้นค่อยๆ เข้ามาใกล้ และพวกเขาก็ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของกลุ่มลองของ ใบหน้าที่ซีดเซียว และเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน กลุ่มลองของพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า ต้อมและเพื่อนๆ พยายามวิ่งหนี แต่ทางกลับถูกปิดกั้นด้วยต้นไม้ที่เหมือนเคลื่อนไหวได้เอง ในที่สุด พวกเขาก็พบทางออก และวิ่งกลับออกมาจากป่าอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อพวกเขากลับถึงบ้านและเล่าเรื่องให้คนอื่นฟัง ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่พวกเขาเห็น แต่ตั้งแต่นั้นมา พวกเขาก็ไม่เคยกลับไปที่ป่าแห่งนั้นอีก และเรื่องราวของกลุ่มลองของก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถไขได้